ค่ะ เราก็มากินส้มตำนะคะ
ไก่ ก็ดาตา
ส้มตำอะไรลูก ส้มตำปูค่ะ นี่ปูนะคะ ปู ยายตำให้กินค่ะ ยายก็อยู่ข้างหลังกับตา
ดูดันดาตา
<laughs> มะเขือเทศค่ะ
ก็เจตา
อืมวางลง อันนี้ก็มีสะเดา
เลี้ยว
อันนี้อะไร ผักตบค่ะ หรือว่าผักอีหิน
ดักกานึง
ค่ะ อันนี้อะไร อันนี้ก็คือ ผักกระแยงหรือผักขะแยงค่ะ
ตักงางา
อืม
ตองไง
อืมมาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน
กองเด็กตัน
<laughs> ยายขำข้างหลัง
ได้ตังไง
สะเดา
เจ้า
สะเดา
แล้วแล้ว
พอเรา อืม อืม ขมหน่อยๆไม่ขมเยอะ ขมแต่ก็อร่อย สะเดา เอาละ ปู ปูนา
ดูงูงา
ปูนาค่ะ
กูกากา
ตับ
ตกตา ตกตา
<laughs> เผ็ดไหมล่ะ <laughs> ไว้ให้ ไว้ให้พี่ตันตักน้ำให้ลูกเลย มา พี่ตัน พี่ตันตักน้ำให้น้องหน่อย <laughs> กินตัว เผลอกินเข้าไปค่ะ หนึ่งคำ
ลุงกัน
อืม ไป ไปกินน้ำก่อน ไปนะคะพี่ตันก่อน <laughs> จนตัวเผลอไปกินหนึ่งคำ <laughs> ไป กินยัง หืมกินน้ำยัง เอามา มาลง อืม เอาแต่ผักให้แม่ไม่ต้องมาหยิบอันนี้ ไม่ต้องมาหยิบส้มตำ
ดี
เออ หยิบแต่ผักมาให้แม่ เดี๋ยวเด็กเผ็ด อืม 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 มาหยิบผักมา เออ ม้วนม้วนด้วย ผักกระแยง
อยากแกง
อืม อันนี้อะไร มีสะเดา
ยอม
อืม สะเดา กระแยง <laughs> เกือบมันควม <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> ตีน ตีนจนต้อง เท้า เกือบไม่ได้กินแล้วเนี่ยโอ้ ตายตาย
ที่อันที่นั่น น้ำเขาเขาทั้งนั้นเกี่ยวถึงมาใส่รถน้ำเห็นบ่รถเขาจอดอยู่ เขาพ่อ เป็นหมองกับบ่หมอง เกี่ยวมาใส่รถไปใส่หมด ตากบ่ติตากบ่มาอ้วนตาก แก่ใช่ไง
บ้านนั้น
มันท่านหมอเลยมันเกี่ยวมาใส่รถ
มันแก่ไปไกลนะ เอาเป็นตัว
บอกกก
ว่ามันบ้านเขาเกี่ยว เขาเกี่ยวกันเกี่ยว
นี่แหละมันก็เป็น
เกี่ยวน้ำหนัก
ตากตา
ผักเดา
เกี่ยว
ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ มาให้ดูข้างหลังบรรยากาศฝนตกข้างหลัง
เกี่ยวใส่เครื่อง มันไม่มีหมด มีหมด มันก็เป็น
เล็กพอ มันใหญ่เกิน ดอกผักตบ อืม เอาดอกมันมา ดอกตรงนี้ พอพอ ดอกมันอยู่ตรงนี้ อืมเผ็ดมาก อืม กระแยง ลูกก็ยากอยากกินตำบักหุ่งก็อยากกิน โอ้ย มันนาย อืมพอ บายยาไป เรา ขาปูนา วันนี้ฝนตกนะคะ ตกแรงมากเลย
รถมาพอมันแบบว่า
อืมลองได้หรอก
ผักตามทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเลยล่ะ อืม ผักตบ ผักอีเฮนเล็กนี่ค่ะมันจะมีดอกข้างในตรงนี้แม่ดูค่ะแกะ แกะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ นี่ดอกใหญ่
เรื่องเดียวกันแล้วมันเพื่อมันจ่ายที่ที่สอง
อืมไปแล้วอย่างเงี้ย
มันแกนบ้านเนี่ยเกิดว่าก็ต้อง
อืม
พุ่งเขาบอก แล้วเพื่อมันจ่ายไปหาได้พุ่งกันนะ น้ำ
อืมมันเนี่ยมันแข็ง
แบบรถนะ เปล่ามาขึ้น นั่นเลย
พอแล้ว <coughs> เผ็ด
มัน
มันมันมาเนี่ยมันใส่เกียนก่อนมันบอกเขามันแกนไปเลย
ขอนแก่นด้วย อุดรขอนแก่นโคราชชัยภูมิ
อืม เออมันใช้รับใช้ได้รุ่น แม่นบัดมันจะน้ำมันมันไป ผมก็แห้ง แห้งที่เขาว่า แต่ว่าบ่ ผมบ่แห้งคักเลยพอบ่มันเสียหายมันก็น้ำท่วมหลาย น้ำสาด น้ำถนนเรื่องแถวต้นมันสายที่เรื่องทางมันบอกที่ดีทาง
อือหือ
มันลงมาหัวที่มารัดมาทางหน้าเจนหน้าเจนลงมา
ไปเช็ดมือไป
แต่ของเก่าหลายไปให้
อันนี้เอาดอก ไป ให้ยายไป พอแล้ว
กินผักกระเดากินผักกระเดาอยู่ที่ลาบปลาเลย
มาให้แม่ มาให้แม่
ไปกินลาบปลากับผักกระเดา
มาให้ เอานี่เอาแกะใหม่ ลูกก็ยาก ตำหุ่งกับเพชร ได้ขาลูกวันนี้ละ
ไหนมาดูเห็ดสิเห็ดอยู่ไหนมาดูเห็ดสิ
ก็ไปมันมาสร้างบ้านนอนอยู่นี่ได้ก็บอกตำรวจแบบนอนอยู่นี่
ใครอยากบ้าง
นอนอยู่หั่นเลย
อันละ กินไม่กิน มันก็
แสบตา
มันก็กินพร้อมแล้ว
โอเคค่ะ แล้วพบกัน
มันมาหลีกินดอกมัน
แค่นี้นะคะ
ไหน
แซ่บค่ะแซ่บ
มันแสบตาไม่ใช่ต้องเล่น